Five, four, three, two, one, go.
อูเชียจูเก่งเจียแมงเจ ขอเชิญท่านประธานในพิธีจุดเทียน
Uh, sorry, Malay.
โอ้
Uh,
ยขอเรียนเชิญ ท่านประธานกลับประจำที่ครับ
uh, can you speak Thai?
หงเฮียน้อมถวายสักการะด้วยธูปครั้งที่หนึ่ง
Okay.
ใจหงเฮียน้อมถวายสักการะด้วยธูปครั้งที่สอง สามหงเฮียน้อมถวายสักการะด้วยธูปครั้งที่สาม ช่วงที่หางจับยงส่งเตกาซิมเตี้ยงซามเทียง ขอทุกท่านพนมมือน้อมสวดบทสวดมนต์เตกาซิมเตี้ยงโดยพร้อมเพรียงกันสามจบ ลูลู่เชงเฮียงเยี่ยวเสีย
รู้เซียงเจียงเจียวเซียง
คง ยังเยี่ยวเสียคงสิ่งยิ่งทงสิ่งยิ่งเสียงทงอยู่ซิมกังซิมกังสิ่งเฮียหวยช้างเกียง นามอเทียงหุงไห่หวยจูเสียงจริง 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 อินยังหุงเหี้ยวหยิกหวยจู หงหงงอเฮงหักเทียงคงปีเตเทียงว่างช้างหวยยกเส้งหลิบหวยว่างเสียวจิงเก Hồng chia tan hương bạc tệc xe cung, hồng chia nam hương quay tệc xe cung, hồng chia tông yang thô tệc xe cung, hồng chia sai hương kim tệc xe cung, hồng chia bạc hương duy tệc xe cung, hồng chia tệc tệc xia chú húc xiang trung, yang miếng cao xiang tì yết quang tài thiên trung, sử niệm tình thô mùa kiệp, hoa tái bùi xì, yang tái ca huệ, tổ chế chia khô e, kiêu chế chia sang xe, chính xiang chữ, ca bù lì tệ, tệ bù lì xin, thiên minh ủi xe, chụp xe quy chính, sĩ cụ chú hình trang, bù khí bù mùi, bù tham bù buồn, bù kiều bù tái, tình si bò muối, bò chim sung xiang hai, bò si huy sông yếp, chia sinh cô phò, che chênh hủy sinh, chuối huệ to bia bù kia, trái ngô chỉ e bù ngó, thiên du tử tì, thủy chỉ chia chế, chia thi xia tiền, chia cả khai tì, theo quang huệ chính, sinh quang thi quang, kẻ sĩ an lên, y trên thiên chia, y yêu kịp hình, chi sinh bò mua, chi méo chi trên, táo huệ sinh lý, thiên cảm chi lên, nam mô đại sư đại quy học mô đại tỷ, tịch tịch xia chi xiang cổ hụ, nhiệt quang đại thiên trung, yang miên cao xiang tì, nhiệt quang đại thiên trung, sử niệm tình thô mùa kiệp, hoa tài bùi sinh, yang tài ca huệ, tổ chế chia khô e, kiêu chế chia sang xe, chính xiang chữ, ca bù lì tịch, tịch bù lì xin, thiên minh ủi xe, chụp xe quy chính, sĩ cụ chú hình trang, bù khí bù mùi, bù tham bù buồn, bù kiều bù tái, tình si bò muối, bò chim sung xiang hà, bò si huy sông yêu, chia sinh cô phò, che chênh ủi sinh, chuối huệ to bia bù kiang, trái ngô chỉ e bù ngó, 点有自地，开智接正，小气下点，下甲开智，鸟王会尽，心光体破，家是安灵，义正天家，伊要吉庆，只生无妹，只妙只正，道会成立，香港之灵，南无大慈大悲福摩大帝，得得下吉祥国物，月光大天尊。阳明高相地，月光大天尊，慈娘定土莫劫，花大悲心，阳大家会，多积下可爱，求积下参山，正相子，大不离德，德不离心，天应为善，出世归真，是故诸行长，不弃不昧，不贪不妄，不骄不大，定是无昧，无心送相害，无是非颂业，邪心高破，正正为心，最会多别不强，在我自个不我，点有自地，为自接正，小气下点，下甲开智，鸟王为尽，心光体破，家是安灵，义正天家，伊要吉庆，只生无妹，只妙只正，道会成立，香港之灵，南无大慈大悲福摩大帝，得得下吉祥国物，月光大天尊。南无大慈大悲福摩大帝，得得下吉祥国物，月光大天尊。南无大慈大悲福摩大帝，得得下吉祥国物，月光大天尊。月光大天尊，义气观天空，同心如车衣，只得正道行，望以此家店，不会以是กันต่างเต็งเจ็ดหลักโท กังจีเทียนตึงหวงนามโมเต็กเต็กเสียจูฮุกเสียงจุง นามโมเต็กเต็กเสียจูฮุกเสียงจุง นามโมเต็กเต็กเสียจูฮุกเสียงจุงจูเต็กเซงเจ๋งเสียงสี่ช่วงพี่กึ่งจี้เซงกยงเฮียงเต็กเต็กเสียจูฮุกเสียงจริงเสียเจ้าจ้อยหากจับเหี่ยสามเต็งร้อยขอทุกท่านประนมมือน้อมถวายสักการะ แด่องค์ปวงวิสุทธิเทพเทวาอาจารย์ทุกองค์โดยการน้อมถวายสักการะโดยพร้อมเพรียงกันสามครั้ง อีกเต็งร้อยน้อมถวายสักการะครั้งที่หนึ่งใจเต็งร้อยน้อมถวายสักการะครั้งที่สองสามเต็งร้อยน้อมถวายสักการะครั้งที่สามร้อยเซงเสร็จพิธีนะครับขออำนวยอวยพรทุกท่านมีความสุขความเจริญนะฮะสุขภาพแข็งแรง
สรุปมึงไม่ได้ลงสักทีเดินรอบ เอเอกระดาษสะอาด
รู้จัดไปนับไป
หนูได้ทำยัง มานั่งนี่หนูมา หนูเข้ามาข้างหลัง พี่ตุ๊กตาพาน้องเข้ามา
เนี่ยไปนู่นเลย
กระดาษให้น้องคนเสื้อหรือให้น้องคนนี้
ไม่ได้มันจะคนเยอะนะเฮียเก็บไปก่อนได้ไหมน่ะ
นั่งข้างหลังไม่ต้องแทรกก็ได้ไม่ต้องมาอยู่ตรงข้างหน้าก็ได้
สามสี่ห้า
ตรงไหนก็ทำได้
หนึ่งสองสามปรารถนา
ทำค่ะทำ
สี่ห้า
นั่นแหละอยู่ตรงรถเนี่ยไม่ต้องมาหาพี่หนูมาเทให้น้อง
วัน
โทษนะคะ
ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ เอาไปแบ่งน้องทำ
นั่งเลยค่ะนั่งเลยเอากระดาษรองแล้วก็นั่งทำ
เซ็ตอื่นเด้อ
อันไหน
ไม่หมด
อันนี้เอาเอามาล้างก่อนก็ได้นะคะ ล้างเหมือนมีแรงข้างในทาทาถูแห้งแล้วก็เอาไปล้าง
ครับ สวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องผู้แสวงบุญทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้เป็นวันที่สองนะครับที่ทางมูลนิธิทานพิทักษ์นะครับ ได้จัด พิธีมหากุศลเก็บศพไร้ญาติล้างป่าช้าครั้งที่หนึ่งนะครับ นะครับ ก็เป็นอานิสงส์เป็นบุญบารมีของผู้ที่มาแสวงบุญในวันนี้นะครับ ได้มาปฏิบัติหน้าที่นะครับตรงนี้ อานิสงส์ตอบโจทย์แก่ทุกท่านทุกคน คนไหนทำคนไหนได้ คนไหนกินคนนั้นอิ่มนะเช่นเดียวกันครับกับบุญกุศลนะครับ หากเรา ค้นคว้า นะฮะ ขวนขวายนะครับจะทำสิ่งใดนั้นอยู่ที่จิตที่ใจเรานะครับ ประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งครับ จากคณะกรรมการแจ้งมาว่า ขยะนะครับขยะในมือท่านนะครับลงถุงดำนะครับ อย่าทิ้งระเกะระกะนะครับเพราะว่าเพื่อความเป็นระเบียบและความสวยงามของวัดด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เรานำใช้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นกระดาษที่ใช้ขัดถุงมือที่ใช้แล้วนะครับ ผ้าเช็ดหน้าเอ่ยเครื่องดื่มทุกอย่างนะครับเรา ได้ครับ ให้เก็บลงถังขยะนะครับให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เห็นถุงดำที่ไหนก็เอาลงได้นะครับโดยเฉพาะถ้าเรานำอัฐิของผู้วายชนหรือผู้วายผีออกมาจาก จากบล็อกแล้วนะครับจาก หลุมสมบัติแล้ว เราอย่าทิ้งเข้าไปในบล็อกเหมือนเดิมนะครับให้เอาออกข้างนอกเลย ขวดน้ำแปรงสีฟันที่ใช้แล้วนะครับ สามารถขวดน้ำที่เราทิ้งนะแปรงสีฟันที่ใช้แล้วสามารถเอามาเก็บแล้วไว้ใช้วันต่อไปได้นะครับ ในวันพรุ่งนี้เราจะอยู่กันณที่นี้อีกหนึ่งวันนะครับพรุ่งนี้นะครับแจ้งประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ ส่วนท่านใดที่เข้ามาบริเวณป่าช้าแล้วกับมณฑลพิธีแล้วท่านใดที่ยังไม่ได้รับผู้นะครับแล้วก็อยากร่วมบริจาคสมทบทุนนะครับในการทำบุญ วันนี้ สิบแปดนาฬิกานะครับเรียนเชิญสาธุชนทุกท่านนะครับที่ มีจิตใจเป็นกุศลนะครับไปร่วมฟังสวดอภิธรรม เชิญดวงวิญญาณของสัมภเวสีหรือผู้วายชนที่ท่านผู้โสนั้นไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ ส่วนท่านใดที่อยากเป็นเจ้าภาพนะครับท่านใดที่อยากเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรมช่วงเย็นนะครับของทุกวันนะครับ ถ้าเราไม่เป็นเจ้าภาพคนเดียวหรือคณะเราสามารถร่วมกับเขาได้นะมา นำปัจจัยมาหยอดตรงตู้นะครับได้เลยนะครับ ปัจจัยนี้เราก็จะไป ร่วมพิธีสวดอภิธรรมนะครับเพื่อ จัดของไหว้ต่างๆครับ แล้วก็มอบให้กับ พระภิกษุสงฆ์เพื่อไป บำรุงพระศาสนาต่อไปนะครับ อุปกรณ์ทุกชนิดนะครับ ท่านเทวาจารย์ที่กงท่านได้เจิมแล้วนะครับเจิมแล้วหมายถึง เปิดมงคลแล้วนะครับเราอย่าเหยียบอย่าข้ามนะครับ อย่าเหยียบอย่าข้ามนะครับ ส่วนท่านใดที่ยังไม่ได้รับผู้นะครับมารับผู้ที่กองประชาสัมพันธ์ บนตึกนะครับตรงนู้นนะครับแล้วก็ร่วมบริจาคกันนะครับ ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับเรื่องขยะนะครับขยะมูลฝอยไม่ว่าเป็นขวดพลาสติก อะไรต่างๆอะไรเอ่ย อ๋อท่านใดที่อยากได้รับแมสครับตอนนี้แมสเอามาส่งแล้วนะครับมารับได้ตรงนี้เลยครับ ตรงมณฑลพิธีที่ตั้งสูงตรงนี้นะครับท่านใดอยากได้แมสนะครับเห็นถามหากันสักครู่ ส่วนท่านใดที่ ยังไม่ได้รับประทานอาหารนะครับ ลงเจลงทานทางด้านบนได้นะครับทานอาหารก่อนนะครับแล้วก็มา ประกอบภารกิจ เรานะครับวันนี้วันนี้เราอยู่ที่นี่ทั้งวันนะครับทั้งวันนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้อีกหนึ่งวันอยู่ที่นี่ครับ
ดึงเสือออกมาพี่เอาเจ้าของไป
เมื่อเช้าก็มี ชาวบ้านนะครับในหมู่บ้านอยากทำบุญด้วยนะครับก็เลย มาสอบถามว่าจะทำบุญได้ที่ไหนนะครับ ก็มีที่รถประชาสัมพันธ์นะครับหรือติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์สี่ศูนย์ ศูนย์สามสี่สามสองสองสามห้าหกนะครับโทรไปได้นะครับหรือไปที่สวัสดีครับ ไปที่มูลนิธิอาพิทักษ์ก็ได้นะครับนะครับข้าง
อันไหนที่ทำเสร็จแล้วส่งมาทำสะอาดแล้วเอามา
ๆ หรือติดต่อโดยตรงกับคุณหลังนะครับคุณหลังหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม หก สี่ ศูนย์ แปด เก้านะครับ ท่านใดที่จะ บริจาคสมทบทุนนะครับในการ จัดงานมหากุศลเก็บศพไร้ญาติครั้งที่หนึ่งของมูลนิธิอาพิทักษ์ ใจจ่าทีมบางกอกนะครับ เรียนเชิญได้นะครับ ส่วนท่านใดที่อยู่บริเวณงานนะครับจะร่วมสมทบทุนก็เรียนเชิญครับด้านบนนะครับ
กินละสิบสองบาท
วันนี้เป็นวันที่สองครับในงานมหากุศลเก็บศพไร้ญาติครั้งที่หนึ่งนะครับ ของมูลนิธิเรานะครับท่านใดที่
ทั้งหมดแล้วก็คูณเจ็ดก็จบ
ได้ข่าวมานะครับเมื่อวานได้ข่าวมาสองสามวันแล้วพรุ่งนี้วันเสาร์นะครับแล้วก็วันอาทิตย์คนจะเยอะมากนะครับคนจะเยอะมาก วันนี้ก็เรียนเชิญสาธุชนท่านผู้แสวงบุญนะครับทุกท่านเลยนะครับสิบแปดนาฬิกานะครับ เชิญได้ครับที่วัดสัน ที่วัดสันเพชรนะครับช่วงเย็นนะครับสิบแปดนาฬิกานะครับร่วมทำบุญครับที่วัดสันเพชรแล้วก็เจริญภาวนาเดินธูปเทียนธูปกันครับตอนเย็นนะครับ
ส่งเลยครับส่งเลย
ท่านใดที่จะเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรมช่วงเย็นนะครับมาติดต่อที่ประชาสัมพันธ์ได้นะครับนะครับ หรือจะร่วมกันก็ได้ครับเท่าไหร่ก็ได้นะครับถ้าเราไม่สามารถไปเองได้เราก็สามารถที่จะร่วมถวายปัจจัยได้นะครับ ทาง มูลนิธิเราจะมีทั้งนะครับ ถ้าจะให้สมบูรณ์เลยนะครับการปริวาสซากศพนะสมบูรณ์เลยก็คือ เราได้มานำ